Gooodmorning Podcast จะเช้าสายบ่ายเย็น เราก็ GooodMorning Build Energy ด้วยสาระ good good กับผมวุฒิเพ้งเจ้าของ YouTube Channel ProsShare GooodMorning Podcast จะเช้าสายบ่ายเย็น เราก็ GooodMorning Build Energy ด้วยสาระ good good กับผมวุฒิเพ้งเจ้าของ YouTube Channel ProsShare Good Flying by Not Giving a F สวัสดีครับ พบกับรายการ GooodMorning Podcast กับผมวุฒิเพ้ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้า โดยที่ อี พี ที่แล้วผมได้พูดถึง e-window shopping การช้อปปิ้งออนไลน์แบบที่ทำให้เราไม่เสียตังค์ยังได้เติมเต็มความรู้สึกของการช้อปปิ้งไปย้อนฟังกันได้ ส่วน อี พี ที่ เก้า ผมจะขึ้นหนังสือเล่มใหม่ที่ชื่อว่าชีวิตติดปีกด้วยศิลปะการช่าง อืมสระแอ ดอกจันไม้เอกงองู เราก็เดาได้ว่าเป็นช่างแม่ง เพราะเขาเลียนมาจากชื่อภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า The Subtle Art of Not Giving a F ดอกจัน ซี เค ซึ่งเราก็เข้าใจว่าหมายถึง fuck เขียนโดยคุณมาร์คแมนสัน แปลโดยยอดเถายอดยิ่ง จากสำนักพิมพ์บิงโก เป็นหนังสือที่ดีมากๆ ที่ทำให้ผมได้รู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องเนี้ยมันต้องขยาย ต้องแบ่งปัน ก็เลยมาทำเป็น Podcast ออกมา โดยที่หนังสือเล่มนี้ก็มี destination กับผมอยู่ ตรงที่ว่าครั้งแรกที่ผมได้รู้จักหนังสือเล่มนี้คือการได้รับเป็นของขวัญวันเกิดเมื่อสองปีที่แล้ว โดยที่เป็นเพื่อนชาวอังกฤษให้หนังสือในวันเกิด ผมก็เองก็ เอ๊ะ หนังสืออะไรนะ ชื่อแปลกๆ The Subtle Art of Not Giving a Fuck โดยส่วนตัวผมรู้สึกแค่ชื่อผมก็ไม่น่าสนใจอ่ะ มันใช้คำหยาบเพื่อกระตุ้นยอดขายหลอกล่อยอดขาย โดยส่วนตัวแล้วผมจะไม่ชอบหนังที่พูดคำหยาบเยอะๆ หรือเพลงที่ใช้คำหยาบเต็มไปหมดเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันระคายหู ผมก็เลยเริ่มรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้กับหนังสือเล่มนี้สักเท่าไหร่ แต่ทางนี้เนี่ยเมื่อเขาให้หนังสือมาแล้ว แปลว่ามันต้องดีนะ ก็เลยไปลองฟังรีวิวใน YouTube ดู แล้วก็ไม่ค่อย get idea ว่าหนังสือพูดถึงเรื่องอะไร เกี่ยวกับศิลปะหรอ หรือเกี่ยวกับเรื่องของความหยาบโลนในชีวิตไม่น่าสนใจก็เลยพักไป ทั้งนี้ด้วยการที่ผมเป็น graphic designer และผมก็จำภาพหนังสือเล่มนี้ได้ว่าเป็นปกสีส้มตัวหนังสือสีดำแล้วก็ใช้คำหยาบอยู่บนปกหนังสือภาพนี้มันกลับมาให้ผมเห็นอยู่เรื่อยๆโดยเวลาที่ผมเดินตามห้างผ่านร้านหนังสือ Asia Book ซึ่งเขาก็จะมี ranking หนังสือขายดี The Subtle Art of Not Giving a Fuck เนี่ยก็ได้ขึ้นอันดับต้นๆและหลายครั้งก็เป็นอันดับหนึ่งด้วยผมก็รู้สึกว่าอืมหนังสือนี้มันต้องมีอะไรดีแน่ๆเลยถ้ามีโอกาสจะกลับไปอ่านสักหน่อยนะ และหนังสือนี้ก็กลับเข้ามาในชีวิตผมอีกครั้งหนึ่งเมื่อหลังช่วงโควิดรอบแรกจบไปมีการจัดงานหนังสือที่สามย่านมิตรทาวน์ผมก็เลยเดินขึ้นไปดูเล่นบ้างแล้วก็ผ่านบูธใหญ่เล็กแล้วก็ผ่านบูธอันนึงเขาก็ชวนผมว่ามีหนังสือเล่มนี้ขายดีนะครับซึ่งเป็นหนังสือวิธีชนะแบบเป็ดชื่อประมาณเนี้ยปกสีเหลืองพาสเทลอ่ารูปเป็ดให้เท่เอ้ยน่าสนใจสวยดีแฮะก็เลยชวนเขาคุยว่าหนังสือเล่มนี้มันเกี่ยวกับอะไรยังไงเสร็จเขาก็ชวนผมอีกว่าอ่ะเนี่ยหนังสือชีวิตติดปีกด้วยศิลปะการช่างแม่งเฮ้ยมันคือหนังสือ The Subtle Art of Not Giving a Fuck ใช่ไหมเทคนิคการใช้คำแบบคล้ายๆกัน เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยหนังสือเล่มนี้ขายดีมากแนะนำมากเลยโอ้โหคุยกันสนุกสนานกับคุณน้องคนนั้นนะครับน้องคนนี้คุยสนุกดีแฮะถามหนังสือเล่มไหนเขาก็รู้หมดเลยว่าหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไรหนังสือเล่มนั้นเกี่ยวกับอะไรแล้วก็รู้ว่าน้องเขาเนี่ยเป็นบก.สำนักพิมพ์บิงโกที่เขาจะต้องตรวจปุ๊บอ่านหนังสือทุกเล่มแล้วเขาก็เป็นคนเลือกหนังสือญี่ปุ่นหนังสือฝรั่งเล่มไหนที่จะซื้อลิขสิทธิ์มาแปลเป็นไทยคาดหวังว่ามันจะเปี้ยงมันจะดังบ้างไหมแล้วเขาก็ต้องอ่านตรวจปุ๊บเพื่อที่จะให้หนังสือสะกดถูกต้องทุกกระเบียดนิ้วเนี่ยบก.ต้องอ่านหลายรอบมากมันเป็น empathy ที่ผมมีความรู้สึกร่วมด้วยเพราะว่าผมเนี่ยก็เป็น graphic designer ที่ได้รับโอกาสในการออกแบบจัดเรียงหน้าหนังสือต่างๆแล้วเราเนี่ยจะต้องคอยอ่านทุกบรรทัดทุกย่อหน้าทุกคำแล้วก็เคาะเว้นวรรคเว้นวรรคให้มันได้ลงบรรทัด เพราะหนังสือทั้งเล่มเนี่ยจะต้องทำให้ถูกเราจะต้องมีตาหลายๆตามาช่วยกันจ้องช่วยกันมองช่วยกันอ่าน มันก็เลยเป็นอะไรที่ยากแล้วก็มี empathy มีความ common อยู่กับเขาผมก็เลยเหมาหนังสือมาห้าเล่มเพราะมีรถนู่นนี่นั่นแล้วก็เดี๋ยวจะทยอยรีวิวหนังสือของบิงโกแต่ทั้งนี้ผมขอโทษคุณน้องบก.คนนั้นด้วยว่าผมเป็นคนที่จำชื่อไม่ได้ถ้าเป็นไปได้คุณได้ฟังคลิป อี พี นี้ทักทายมาใน Facebook กันหน่อยคุยกันหน่อยนะครับเป็นคนที่คุยสนุกมากผมชอบมากครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของสไตล์การเขียนของหนังสือเล่มนี้ เป็นการเขียนแบบย้อนแย้งเริ่มตั้งแต่ชื่อหนังสือเลยครับ The Subtle Art Subtle เท่าที่ผมไป Google มาเนี่ยมันหมายถึงความละเอียดปราณีตซับซ้อน ถ้าเทียบกับไทยให้เห็นภาพคือศิลปะการแกะสลักอะไรที่มันยากๆซับซ้อนต้องคิดหลายชั้น แล้วมาผสมกับ not giving a fuck ซึ่งเป็นคำหยาบศิลปะกับคำหยาบมันจะมาอยู่ด้วยกันได้อย่างไร มันเป็นการย้อนแย้ง ซึ่งคนแปลเป็นไทยนี่ก็แปลได้น่าสนใจ ชีวิตติดปีกด้วยศิลปะ ศิลปะนะ การช่างแม่ง ช่างแม่งเป็นศิลปะได้ยังไง ก็เริ่มตั้งแต่ชื่อแหละ ที่ย้อนแย้ง รวมไปถึงหนังสือเนี้ยเป็นมุมมองของยุคโซเชียลที่เรามองว่าเราจะเอาจะมีจะดีจะเด่นจะได้เป็นโลกทุนนิยมแบบสุดโต่ง ช้าก่อน ช้าก่อน คุณหวังเยอะ คุณอยากได้เยอะ คุณรู้สึกโลภ แล้วก็ไม่พอเนี่ย คุณไม่มีวันพอ ดังนั้นเขาก็บอกว่ามุมมองทัศนคติที่ดีจะช่วยทำให้คุณได้มีชีวิตที่มีความสงบสุขมากขึ้น รวมไปถึงการเล่าโดยที่ส่วนหนึ่งมีเขาเป็นตัวละครเอก ไม่ได้สวยไม่ได้หล่อไม่ได้เท่แบบเทพนิยายปูนปั้นมาจากที่ไหน แต่เขาเอาชีวิตจริงที่ดิบล้มเหลวที่เหลวแหลกแบบเด็กวัยรุ่นโดนครูใหญ่จับได้ว่ามียาเสพติดไปโรงเรียน พ่อแม่แยกทางกัน ซึ่งรู้สึกว่าโอ้โหล้มเหลวแล้วจบมาก็ไม่มีงานทำก็ก็แก๊กแก๊กงงแงแงจนเริ่มสำเร็จมาทำธุรกิจออนลงออนไลน์ก็ดีขึ้น แล้วก็ไปตามหาความฝันแบบชาวตะวันตก ก็คือการที่เขาได้ท่องโลกออกไปประเทศนั้นประเทศนี้ ความฝันแบบเนี้ยมันเหมือนที่คนไทยฝันอยากไปเห็นหิมะสักครั้งไปจับหิมะสักครั้ง เขาก็กลับมองว่าชีวิตตรงแบบนั้นก็ไร้สาระอีก ล้มเหลวอีก รวมไปถึงการมองชีวิตคู่แบบเติมเต็ม ที่เขามองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ มันไม่ต้องมาเติมเต็มกับชีวิตฉัน คุณต้องอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง แต่ละคน independent ต่อกัน แต่มีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ซึ่งเดี๋ยวในหนังสือเนี่ยจะเล่าต่อ ก่อนหน้าชีวิตคู่เขา เขาก็เป็นผู้ชายเสเพที่เปลี่ยนผู้หญิงคู่นอนไปเรื่อยๆ แบบเล่าแบบไม่อายเลยอะแบบหมดเปลือกอะสุดยอดมาก แต่เขามีสิ่งที่สอดแทรกทัศนคติที่ดีๆ ที่ทำให้เราเบนเข็มชีวิตไปในทางที่ดีที่ควรกัน แบบนี้แหละครับทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันว่ะ อยากเล่า ทั้งที่หนังสือเล่มนี้เล่ายากมาก เพราะเขาจะไม่เล่าตรงๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาจะเล่าย้อนแย้ง ผมจะพยายามเรียบเรียงเนื้อหาให้พูดรู้เรื่องมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วพบกันใน อี พี ต่อไปกับการรีวิวหนังสือชีวิตติดปีกด้วยศิลปะการช่างแม่ง สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ให้กดติดตามเลยครับ กด Subscribe ที่ YouTube Channel ProsShare รวมถึง Podcast ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podbean Google Podcast และ Blockdit และพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage Goood Morning Podcast Good มี O สามตัว มีคลิปดีๆ ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วเจอกัน Goood Morning Podcast ถ้าคุณชอบคลิปนี้ให้กดติดตามเลยครับ กด Subscribe ที่ YouTube Channel ProsShare รวมถึง Podcast ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podbean Google Podcast และ Blockdit และพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage Goood Morning Podcast Good มี O สามตัว มีคลิปดีๆ ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วเจอกัน Goood Morning Podcast